บทเรียนชีวิตจากเรื่องจริงที่เตือนใจเราว่า รวยแล้วอย่าทะนงและลืมตัวลำบากตอนแก่น่าอนาจใจที่สุดมีอดีตเจ้าของที่ดินมากกว่าห้าร้อยไร่ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนผมมีที่ดินห้าร้อยไร่รวมๆกันทุกเขตของกรุงเทพและเมืองใหญ่ๆทั่วประเทศตอนนั้นเมื่อสามสิบปีที่แล้วผมพกเงินในกระเป๋ากินเหล้าครั้งละแสนทำมาค้าขายไม้ได้เงินดีจริงๆลูกๆผมส่งเรียนเมืองนอกหมดไม่ต้องทำงานเรียนอย่างเดียวเมียผมชอบเล่นหุ้นหุ้นก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเรามีเงินสดหลายร้อยล้านมีญาติผมคนหนึ่งเดือดร้อนมายืมเงินผมผมด่าเขาซะไม่มีชิ้นดีแต่ก็ให้เงินไปหนึ่งแสนแล้วบอกเขาว่าไม่ต้องมาหากูอีกนะกูให้ทานเขารับเงินพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมา ตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรปีต้มยำกุ้งผมไม่สะดุ้งปีน้ำท่วมน้ำพัดทุกอย่างไปจากชีวิตผมจริงๆ เมื่อผมคิดการใหญ่ตั้งโรงงานอะไหล่ที่อยุธยาไม่ได้ทำไม้แล้วรถผมสิบเก้าคันบ้านอีกห้าหลัง ที่ดินทั้งหมดและเงินสดที่เคยมีแฟนผมเล่นหุ้นเจ๊งไปสี่ร้อยกว่าล้านลูกๆทำธุรกิจก็หมดตัวขาดทุนย่อยยับภายในสองปีสิ่งที่ผมมีมันหายไป เหลือไว้เพียงหนี้สินสองร้อยกว่าล้าน ปัจจุบันผมคือบุคคลล้มละลายเช่าห้องแถวอยู่พอได้ขายก๋วยเตี๋ยวประทังชีวิตรอความตายไปวันๆเมียผมก็ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรลูกๆผมไม่เคยเห็นหน้าตอนนี้ผมอายุเจ็ดสิบหกผมต้องยกหม้อก๋วยเตี๋ยวล้างจาน ทุกวันนี้ผมปลงได้แล้วนะผมมาลำบากตอนแก่ เงินค่าเช่าห้องผมไปยืมกับคนที่ผมเคยด่าเขา แล้วให้เขาไปแสนหนึ่ง ลูกเขายื่นเงินให้ผมแสนห้าแล้วบอกผมว่าพ่อผมบากหน้าไปยืมเงินคุณลุงเพราะตอนนั้นผมเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดสมองพ่อนั่งร้องไห้คุณลุงด่าแล้วโยนเงินให้เหมือนหมา ลุงบอกว่าจะตีพ่อพ่อก็ยอมเพราะชีวิตลูกมีค่ามากกว่าสิ่งใดต่อให้ทำร้ายร่างกายและจิตใจพ่อก็ยอมถ้ามีเงินจะให้คืนคุณลุงแสนนี้ผมคืนให้ ห้าหมื่นคือดอกเบี้ยเราไม่มีหนี้บุญคุณกันแล้วแต่ถ้าคุณลุงลำบากคุณลุงมายืมกับผมผมจะให้กู้ผมจะไม่ด่าคุณลุงเหมือนที่คุณลุงด่าพ่อผมจริงๆแล้วถ้าไม่มีเงินคุณลุงผมคงตายแต่ถ้าพ่อผมไม่อดทนเพื่อแลกชีวิตผมผมก็ตายผมทำตามที่พ่อบอกแล้วลูกพ่อดูแลพ่อส่วนลูกคุณลุงผมไม่รู้กรรมของใครของมัน ชายแก่วัยเจ็ดสิบหกเดินร้องไห้มาถึงบ้านเอาเงินจ่ายค่าเช่าห้องแถวเหลือเงินอยู่ สามหมื่น บาทเก็บไว้เป็นทุน เขาเข้าใจความรู้สึกของคำว่ากรรมตามสนอง หลานไม่เคยด่าผมแต่หลานพูดความจริงเพียงแต่ผมรับความจริงไม่ได้ แต่ตอนนี้ผมมีความสุขดีนะพระแม่ชี ขอทานมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านผมผมไม่เคยคิดเงินตอนผมมีเยอะๆผมเบื่อคนบอกบุญผมหลอกเขาว่าผมนับถือคริสต์ผมไม่เคยทำบุญผมเที่ยวผมกินผมมีผู้หญิงตอนนี้ผมหมดตัวมีหนี้สินสิ้นเพื่อนไร้ลูกผมถึงได้ฟังธรรมะเข้าวัดเป็นรู้จักทานอีกหน่อยก็คงตายไป ผมห่วงแค่เมียผม ผมภาวนาให้เมียผมตายก่อนเพราะถ้าผมตายก่อนเมียผมผมจะตายตาไม่หลับขอเล่าเรื่องราวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์รวยแล้วอย่าทะนงและลืมตัวลำบากตอนแก่น่าอนาจใจที่สุดไม่มีคำว่าอดตายสำหรับคนขยันไม่มีการปลงตกถ้าไม่เคยสูงสุดแล้วมาต่ำสุด